สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเกลสวัสดี เอาไม้เอาไม้ออกอ่า สวัสดีสวยๆ สวัสดีสวยๆก้มหัวเยอะ
อ่าวันนี้มาทำอะไรกันคะ
ๆวันนี้น้องเกลมาเอ่อน้องเกลมาเปิดไฟต้นอะไร
ต้นคริสต์มาส
อ่าฮะ ที่ไหน
ฉันนั่นเบอร์
ใช่
อ่าเป็นไงครับคุณแม่วันนี้ออกงานอีกหนึ่งวัน
ค่ะเครียดมากเหมือนเดิมค่ะ
มันเครียดยังไงคะคุณแม่
ก็ ค่ะ ค่ะ ก็งานมันก็จะดึกอะไรเงี้ย มันก็จะเลยเวลานอนเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ แม่ก็จะลุ้นนิดนึง
จ้า
อ่า
ใช่จ้า
ใช่ค่ะ
เออเออ
ใช่ค่ะ ก็จะก็จะเครียดนิดนึงว่าแบบว่ามันมันร้อนด้วยเลยเวลานอนด้วยอะไรเงี้ย อะไรนะคะ น้องจะขยับไปเหรอลูกแต่แต่ว่าจะมองกล้องจะมองไม่เห็นน้องนะคะ ถ้าขยับไป
นี่น้องเกลนี่มองกล้องข้างบนหนูมองกล้องเหลืองนี่กล้องเหลืองเร็ว
มอง มองไม่เห็นเลย
พี่พี่ข้างหลังมองไม่เห็นเอาซ่อนอีกอ่ะ
พี่ซันตาคลอสมาแล้วนู่นไง
เออโอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
เออ เห็นไหม อย่างอย่างวันนี้
ผิดศีลตกนรกแบบว่า
แม่แม่ดิวแม่ดิวกับน้องเกลยังไงบ้างคะ
มีการแจ้งให้ทราบยังไงบ้าง
ก็แจ้งให้ โอเค ไหนคะ ไหนคุณแม่ยังไม่เห็นเลยป้าเจี๊ยบโมหรือเปล่าน้องฮะ ป้าเจี๊ยบโมหรือเปล่า
นั่นน่ะคืออะไรอ่ะ
แล้วยิบยิบคืออะไรคะ
เกลอะไรอ่ะ
อะไร
นั่นอะไร แม่ยังไม่รู้เลยลูกว่าอะไรล่ะ เอออ๋อไฟตรงนู้นไง ตรงนั้นมันมีไฟแล้วก็มีนางฟ้าไฟระยิบระยับไงคะ
แม่ตรงชอบโอยเหรอ
อะไรนะคะ
โอย
เกลเกล เกล
พี่พลอย
ไม่ใช่โอย
โพย
นู้นน่ะ
โพย
เกลเกล
เม็ดล่าเริงอะเหรอเกล
เกลเกลไมค์มาแล้วหนึ่งสองสาม
อ่ะเกล
อ่า
หนึ่งสองสาม
เมื่อกี้น้องเกลบอกว่าอะไร
ต้องร้องเพลงอะไรคะ
หนึ่งเกลไมค์มาแล้วหนึ่ง
อ๋อโอเค
ด้านนี้
น้องผมเก่งอ่ะได้เลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
น้ำเขา
ดังๆเลยร้องดัง
อืม จะได้จะจะได้สาระอะไรไหมเนี่ยวันนี้
กาเบลจิงกาเบลจิงก็อ๋อเลย
เอ๊ะ
บาย บายเฮ้
เออ
ไม่ได้ยินเลยเกลอีกทีนึง
อ่ะอีกหนึ่งรอบใกล้
เอาใหม่หนึ่งสอง
ใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์
ป๊าป๊า
อ๋อจะไปหาป๊าป๊าร้องอีกทีนึงเลยเดี๋ยวให้ไปหาป๊าป๊า
หนึ่งสองสาม
สอง
Jingle bell
จิงกาเบลก็
เฮ้
บายเฮ้
โอเค
อ่ะตบมือค่ะ
ตบมือ ลอยกระทงได้ไหม
ลอยกระทงได้ไหมคะ
เอ อได้ได้ได้
ไหนไหนไหนอยากฟัง
ลอยลอยกระทง
กระทงอ่ะของแม่
อะไรนะคะ
ให้แม่
ให้แม่เป็นอะไรนะคะ
น้อง
ให้แม่เลยอ่ะสัมภาษณ์แม่ก่อนแล้วกัน
อ่ะน้องน้องเกล
แม่ต่อเลยค่ะ
เอาวันนี้ชุดสวยวันนี้ชุดสวยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่ชมกลับมา
แม่แม่ตอบจากตรงนี้
โอเคเดี๋ยวแม่ตอบตรงนี้ค่ะ
อ่าเอาวันนี้เกลชุดสวยไหม
แม่ตอบตรงนี้แล้ว
โอเคค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไรครับชมผม
ธีมอะไร
พาน้องไปในธีมอะไร
แม่วันนี้มา
เออ
อ่าค่ะอ๋อต้องหนีบตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรของพี่เขาของพี่เขาเออ
อ่า เวอร์
อ่า
อ๋อค่ะ
อินฟูท่านหนึ่งแล้ว
อ่าเป็น influ ค่ะเห็น
แม่เอาอันนี้มัน
อ่าแม่ตีได้หน่อย
อ่ะติดอ่ะติดอ่ะ
เออ อ่ะน้องเกลพูดเร็วน้องเกลพูด
โอเค
ลอยลอย
อ่ะน้องแล้วน้องเกลพูดอีกลูกพูดพูดกับแม่
ไหนไหนลองเพลงลอยกระทงในนี้
แล้วก็เชิญน้องเกล มารับมง
เออ
ลำมงวันลอยกระทง เออลำมงวันลอยกระทงแม่เลี้ยงไว้ที่ฉันเลย
เป็นไมค์เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์แม่แล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวน้องฟังก่อน
เดี๋ยวพี่เขาพี่จะสัมภาษณ์แม่แล้วนะน้องเกลฟังแม่นะโอเค
วันนี้วันนี้พี่ชมดิวกับน้องยังไงบ้างกับงานดึกอย่างนี้
ค่ะ ก็พยายามก็ก็บรีฟกันกับป้าเจี๊ยบว่าเออวันนี้ยังไงก็ต้องนอนกลางวันเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเริ่มแบบโตแล้วก็มีนอนบ้างไม่นอนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้ก็คือยังไงก็ต้องให้นอนก็นอนมาจริงๆอยากให้นอนเยอะกว่านี้แต่ก็นอนมาสองชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืมอืมอืม
ทั้งเส้นทั้ง อะไรเงี้ยทุกอย่างเส้นไหว้ทุกอย่างเดี๋ยวพาไปจุ่มเดี๋ยวซื้อสกูตเตอร์คันใหม่ให้อะไร
อ่า คือดิวอะไรบ้างในงานเนี้ยวันนี้เปิดต้นคริสต์มาสแล้วเวลาสองทุ่มเราดิวอะไรไปบ้าง
ดิวขนมดิวทุกทุกอย่างค่ะของกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ดิวเออสกูตเตอร์ลายเอลซ่า
อะไรยากที่สุดนะพี่ชม
จริงพี่พี่ชมคิดว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เหมือนว่ารับรู้ไหมว่าเออที่เราดิวตกลงกันไป
ก็ รับรู้แต่ว่าพอมาถึงข้างหน้าก็มีแบบก็เหมือนมีงงนิดนึงอ่ามีงงนิดนึงเพราะว่าถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดละตั้งแต่แบบเหมือนมีคิวมี
เออ
sequence เยอะอะไรเงี้ยค่ะเออ
เขาทำตามบีฟเราไหมครับ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ให้คะแนนยังไงคะ
เออ
ก็จริงๆสำหรับสองขวบก็ให้พันเต็มเต็มให้แบบให้ให้เกินร้อยละค่ะใช่
เออ
ใช่ถือว่าเก่งมากใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ออกมาก็คือเป็นงานมาก bye bye นู่นส่งจูบแบบ
ค่ะ
เต็มที่มาก
ค่ะ
จริงๆเรากังวลนะเพราะว่าหน้าพี่ชมดูกังวล ดูแบบยิ้มแล้วก็
ไม่ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยกลัวตกเวทีกลัวอะไรเงี้ยทุกอย่างอืมค่ะ
พี่เลี้ยงบนเวทีเยอะมากเหมือนกัน
ใช่แล้วก็กลัวแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องเวลาเรื่องอากาศมันร้อนอะไรเงี้ยเออผู้ใหญ่ยังแบบยังหงุดหงิดเลยอะไรเงี้ยเออเมื่อกี้เขาก็เริ่มก็เริ่มมีแล้วเหมือนกันเขาก็บอกเออเสร็จยังอะไรเงี้ยเขาร้อนค่ะ
อยากให้พี่ชมพูดถึงอาร์ตทอยเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ค่ะ ที่ไปที่มาก็จริงๆก็คือชมก็เออก็รู้จักกับทางกับทาง <laughs> ขอบคุณมากเลย
แฟนเจี๊ยบคะ ลมพัดหน้าแล้วค่ะ
แรงไปไหมคะแม่
นิดนึงค่ะนิดนึงขอไปเป่าข้างล่างเลยไหมเออ
เออเป่ากับพื้น
เออเออ เออก็
เอาเป็นยังไงบ้างครับ art toy
ค่ะก็เออจริงๆก็เออคุ้นเคยกับกับกับคุณจี๊บด้วยที่เออเป็นคนเป็นคนจัดนะคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์ก็ติดต่อมาด้วยแล้วก็เหมือนกับ ก็มันก็แบบมันโบะเชะอ่ะมันมันพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆก็เออ มีคุยกัน เคยคุยกันกับเอ่อกับ กับทางคุณจี๊บอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแกก็จะรู้จักเอ่อศิลปินเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออจริงๆอ่ะก็อยากที่จะมี อะไรที่เป็นที่ระลึกของน้องที่เขาแบบเหมือนที่เป็นความทรงจำของเขาใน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 รุ่นเนี้ย
วัยนี้
ในเออที่แบบว่าเป็นรุ่นที่แบบตัวเท่านี้อะไรเงี้ยเพราะเขาก็โตขึ้นทุกวันเราก็อยากเก็บแบบเขาในเวอร์ชันนี้เอาไว้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยขึ้นมา
จริงๆเราให้ character เป็นยังไงครับหรือว่าคุณจีนเขาดูว่าต้องเป็น character แบบไหน
จริงๆก็คือคุณคุณเจสสิก้าเขาก็ดู เพราะว่าตอนที่เขาวาดน้องอะเขายังไม่ได้เคยเจอตัวน้องค่ะ แต่ว่าเขาก็ดูจากหลายๆรูปอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆมันจะมีต้นมันจะมีรูปต้นแบบอยู่รูปหนึ่งที่แบบว่า
ยังไง
มัน คงเป็นรูปที่เขาชอบแล้วก็ประทับใจแล้วก็เลย inspire มาเป็นเป็นเป็นตัวนี้
อ่ะ
อยากได้รูปอะไร
เออเดี๋ยว
บ้าง
เราทำรูปอะไรได้
รูปน้องเกล
เราทำรูปอะไรได้บ้าง
รูปน้องเกลค่ะ
น้องเกลปั้นได้ไหมคะ
บ้านพี่
อ่ะตัวนี้จะเป็นแฟนถามมาว่าจะมีแบบ มีขายให้แฟนได้
นี่เป็นกองจุ่ม
ได้ได้ชื่นชมกันไหม
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวต้องต้องติดตามค่ะ ต้องติดตาม
จริงๆก็แสดงว่าถ้าถ้าต้องติดตามมันก็ต้องมีหก character
ใช่
อ๋อ เอ่อถ้าเป็นถึงจุ่มเลยอันเนี้ยไม่ชัวร์นะคะ
อ่ะ
อาจจะยังไม่อาจจะยังไม่ได้ แต่อาจจะมีอะไรที่แบบว่าให้ collector ได้ ได้ได้เก็บได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องต้องคอยติดตาม
ก็มีแน่นอน
ไม่บอกบอกแค่นี้แหละ
จริงๆจริงๆตัวนี้เหมือนน้องขนาดไหนครับเราดูจากรูปอะไรเงี้ยพี่ชม
ก็เหมือนนะก็อย่างที่พวกพูดบนเวทีเมื่อกี้นะคะก็แบบแอนหน้าแอนหลังเนาะแล้วก็แบบว่า ป้องแขนป้องขาเขาอะไรเงี้ยเออ
น้องรู้ไหมว่าคือตัวน้อง
ก็จริงๆก็ brief เขามาก่อนนิดนึง brief มาก่อนนิดนึงว่าเออวันนี้เขาเขามาทำงานเขามาเปิดต้นคริสต์มาส
ขนม
ทำขนมจีนนะคะค่ะก็ brief เพราะว่ามาเปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องต้องเสกนะเปิดตัวเป็นตุ๊กตาของน้องอะไรอย่างเงี้ยเออก็ brief ทำท่าเสก
เสกเสกเต็มที่เหมือนกันนะคะ
เสกเต็มที่เหมือนกัน
เลือดเลือดนักแสดงได้เลยนะคะแม่
ใช่ ก็ถือว่าเป็นเป็น part ที่เป๊ะที่สุดแล้วของงานวันนี้ที่ทำได้ดีที่สุดคือตอนเสก
อ๋อคือบีฟมาจากอ๋อจริงๆเสร็จแล้วตัวนี้คือต้องไว้ที่บ้านเราไหมหรือว่า
เอ่อ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะตามสัญญาอาจจะต้องทำลาย
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำละ
ใช่ต้องทำลายถ้าเดี๋ยวจะต้องเช็คคุณจี๊บอีกทีชมไม่แน่ใจแต่ว่า
แล้ว อ่ะแล้วแล้วตัวแล้วตัวพี่ชมเองมันรู้สึกยังไงอะ
เดี๋ยวเรามีอันใหม่ไม่เป็นไร
เอ้ย
แม่แอบ spoil อะไรหรือเปล่าคะ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปไว้ที่บ้านหลังใหม่ที่เราจะ
<laughs>
มันมีโอกาสไหมมาถ้ามันจะต้องแบบว่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าคือชมไม่ใช่อันเรา มันเหมือนมันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของแล้วอะเออมันทำมาเพื่อสำหรับงานตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จบไปมัน เพราะว่าจริงๆ art toy เวลายิ่งถ้ามันมีอันเดียวอะมันมูลค่ามันจะแบบเออ
เออ
เออเพราะฉะนั้นมันก็ก็เท่าที่เข้าใจก็ไม่ไม่มีไม่ได้ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ
ชมรู้สึกไงว่าหลายคนชื่นชอบ
ค่ะ
ลูกเราแบบว่าแล้วก็แบบ
ก็ชื่นใจแหละ ชื่นใจอะค่ะ บางทีแบบว่าเวลาคนแบบ
กดดันไหม
กดดันไหมเหรอคะก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้กดดันอะไรก็รู้สึกว่าเออมีมีคนรักมีคนชอบอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นมันเป็นมันก็เป็นคุณสมบัติที่ดีเนาะเวลาเราเห็นเขาไปไหนแล้วแบบ คนกรี๊ดคนอะไรเงี้ยเขาแบบชื่อมันรู้สึกว่ามันมันชื่นใจกว่า
อืม
คนแบบคนมาอะไรเราเรายังไม่ไม่ได้รู้สึกมากเออแต่ว่าเวลาเราเห็นคนมาแบบว่า
อืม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 
คนเรียกชื่อเขาคนอะไรเขาแล้วเราแบบอุ๊ยฉันแบบว่า มันแบบว่ามันแบบว่ามันมันซาบซึ้งอ่ะมันมันเจอ
ไม่เคยคิดไม่เคย
ใจเออ
เออมันจะเอออึกขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นภาพนี้
รู้สึกไงพอคนเรียกปุ๊บน้องก็แบบ bye bye แล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็แบบยิ้มแบบ
ก็อย่างที่ชมบอกอะค่ะ คือ ชมว่าทุกคนน่ะ มีลูกมีอะไรเงี้ยก็คนยิ่งคนไทยเนาะเราก็แบบสอนลูกอะไรเงี้ยก็ทำตัวให้มันเป็นที่รักนะลูกไปไหนก็มีแต่คนรักอะไรอย่างเงี้ยเออก็พอมันมันก็ดีแหละ
อืม อืม
เหมือนในช่วงนี้เขาก็พัฒนาการของมันกำลังพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็ยิ่งแบบ
ค่ะ
ปลื้มใจใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นไงบ้างคะแบบเวลาเห็นพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจำได้เอง
ก็จะบางทีเราก็อึ้งเหมือนกัน <laughs> เราก็งงว่าแบบว่า อุ๊ยทำไมแบบว่า สับแสงหรือว่าพูดจาอะไรแบบว่ามันแบบมันเป็นผู้ใหญ่มากโตมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเขามีเขามีพี่ชายด้วยไงอยู่กับพี่แล้วก็บางทีก็อย่างที่บอกแบบเสพคอนเทนต์เดียวกับพี่พี่ดูอะไรน้องก็ดูอะไรเงี้ยมันก็จะแบบยิ่งโต
อืม
อืม
อืมแต่อย่างไรคนชอบคอนเทนต์กับยายหนิง
ค่ะ
เวลาเข้าครัวกันรู้สึกแบบว่าไม่รู้จะฟังใครก่อนทั้งยายหรือหลานเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้
<laughs> มันก็จะวุ่นวายวุ่นวายนิดหนึ่งอะไรเงี้ยเออค่ะ เพราะว่าก็ยายกันแล้วก็ตามภาษาคนแก่แล้วว่าเวลามันแบบเด็กมันซนมันจับปูใส่กระด้งอ่ะ มันก็จะก็จะโวยวายโวยวายอย่างเงี้ยตามภาษา
ปวดหัวไหมยายหนิงปวดหัวไหม
ก็คงปวดหัวแหละค่ะ แต่เราก็แบบทุกวัน
อ๋อให้ดูไว้
แล้วเราเราอยู่
วัน
เราอยู่ตรงกลางคือยังไงคะทั้งยายทั้งหลานมาเจอ
เออ
<laughs>
กันพร้อมกัน
ก็เราก็ก็ก็เห็นแกบ่นแกอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกในใจก็ทุกวัน
พูดถึงการทำคอนเทนต์ค่ะที่น้องแต่งตัวเป็นนางฟ้าที่เป็น
อ๋อค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างครับ
เรารู้สึกไง inner ตรงนั้น
ตรงนั้น
inner เขาใช่ไหมคะ <laughs> ก็ ก็จริง ๆเขาก็มีอะไรของเขาข้างในนะชมว่าเขาก็ตรงเนี้ยเขาจะคล้ายๆพายุอะไรเงี้ยเขาชอบแบบ ชมก็ไม่รู้เออชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเด็กผู้หญิงมันเป็นอย่างเงี้ยกันหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ แต่ก็ก็เหมือนกับว่า เออเขาชอบ ตอนเราเด็กๆอะเรายังไม่ยังไม่กล้าเท่านี้ยังไม่ยังไม่ได้แบบ ยังไม่แสดงออกขนาดนี้
พี่ชมคิดว่าเป็นเลือดแม่ไหม
ชมก็ไม่ชัวร์คือคนก็จะบอกว่าเลือดแม่แม่เป็นนักแสดงเลือดแม่นะแต่จะบอกว่าตอนเด็กๆอะฉันไม่ใช่อย่างนี้
ฉัน introvert
อ้าวเหรอ
ฉันไม่ใช่ฉันไม่ขนาดนี้ไม่ คือเราค่อนข้างจะแบบเก็บ เป็นเด็กลูกคนเดียว แล้วก็เก็บตัวไม่ได้แบบแสดงออกอะไรมากอะไรเงี้ยเออ
อ่า
การแต่งตัวต้องตัวนานไหมคะแต่ละลุคของน้อง
มีเขาเขินหรือขัดขืน หรือว่า
ตอนนี้เริ่มโตก็อาจจะเริ่มมีแบบว่าเลือกสิ่งที่พอใจบ้างอะไรเงี้ย อยากได้ จะใส่รองเท้าคู่นี้อะไรเงี้ย มันจะมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งที่แบบ จะใส่อยู่นั่นแหละเข้ากับชุดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็จะใส่ก็ต้องแบบเหมือนบางทีก็ต้องเอาไปเก็บให้ลืมบ้างอะไรเงี้ย
เป็นเพราะการบิวของพี่ๆของเพื่อนๆของคุณแม่ครับที่แบบบิวน้องขึ้นเร็ว
อืม
ก็ชมว่าอาจจะด้วยแหละเพราะว่าหนึ่งคือเขาเจอคนเยอะ แล้วก็ทุกคนที่ชมพาไปเจอคนที่แบบว่าร่วมงานกับเราอะไรกับเราก็คือก็เปรียบเสมือนครอบครัวเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยก็ก็รักนางอะเนาะแล้วก็ก็ก็บิวอะให้ความมั่นใจให้ความรักเขาอะไรเงี้ยมันก็อบอุ่นแหละ
มันมีคน
หรือว่าเลือดคุณยายเลือดยายหนิงแรงเพราะว่า
ยายหนิงไปลำหน้ากฐินเลิศ
ล่าสุดกฐินก็คือแบบ ม่วนมาก
ม่วนจอย
นี่ยังไม่เห็นคลิปเลยนะต้องไปหาดูละ
ม่วนมาก
แต่มีคนบอกว่าเต้นลืมบ้านเลขที่เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม
เออ
เปรี้ยวมาก
เหมือนเหมือนยายมั้ยเพราะเวลาแบบว่าอืมคือแบบ alert ตลอดเวลาแบบว่า active
เดี๋ยวต้องขอไปดูคลิปก่อน ว่าได้ยายจริงหรือเปล่า
ที่ของคุณยายคือใส่หมวกติดติดสะพานแต่ว่าดูก็รู้ว่าคุณยาย
จริงเหรอคะดูจากมูฟก็รู้ว่าเป็นยายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าใส่สีบานเย็น
อ๋อ
คุณยายตั้งใจทำกฐินเลยใช่ไหมพี่ชมที่เขาไป
ค่ะ ก็จริงๆแกก็ทำอะไรของแกทุกปีอยู่แล้วล่ะค่ะเออค่ะ
แต่วันนี้ปีนี้ม่วนเป็นพิเศษ
ก็น่าจะม่วนเป็นพิเศษ แกบอกว่าบรรยากาศมันพาไป
อ่า
ไม่สัมภาษณ์อะเมื่อกี้ก็มาเออค่ะ
โอเคนะ
โอเค
อยากให้พี่ชมยืนยันว่าแก้มเราปัดหรือว่าร้อนเพราะว่าตอนเนี้ยกำลังฮิตเนี่ย
ยังมีแดงแดงจริงหรือว่าปัดมา
แดงจริงเพราะว่าแดงแต่คลิปยายหนิงแล้ว
คือจริงๆก็ ปัดด้วยแต่ว่าก็น่าจะแดงด้วยเพราะว่า
อ่า
ปัดด้วยปัดด้วย
อ่าปัดด้วย
อ่า
อ่าโอเคค่ะอ่ะน้องเกลยืนถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
อ่าน้องเกลถ่ายรูปเสร็จแล้ว
insert ค่ะ
อินเตอร์ถ่ายรูปน้องแก้ว
ฝากอวยพร ปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสเร็วๆนี้นะคะทาง มา
เซ็นทรัลเวิลด์เหรอคะ
ไม่ไม่
โดยรวม
อวยพร
อ๋ออวยพรให้ทุกคนเลยใช่ไหมคะอ่าโอเค
อวยพรกฐิน อ่ะน้องเกลยืนอวยพรหน่อยลูกเร็ว
จ้ะ อ่ะแม่อวยก่อนเลยแล้วกันลูกเล่นสลามไป ค่ะก็พฤศจิกายนแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ลอยกระทงแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าสู่เทศกาลของการเฉลิมฉลองนะคะ ทั้งคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ว่าไงคะเบบี อ่า ก็ขอให้ทุกคนสังสรรค์กันอย่างสนุกนะคะ ก็เอ่อใครที่กลับภูมิลำเนากลับบ้านเกิดเนาะก็เดินทางกันให้ปลอดภัยค่ะ แล้วก็เอ่อปีหน้าอวยพรเผื่อปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคน ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เกลโชว์
อ่า
พบกันใหม่วันที่ยี่สิบนะคะ
ยี่สิบ
กราบขอบคุณล่วงหน้าเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะน้องแก้ว เก็บ
ได้เลยของหวานคิดอยู่แล้วว่าจะให้
สาธุก่อนไม่เก็บไม่เก็บหมดละหมดละหมดจริงๆละ
อ่ะไม่เก็บอ่ะ
สาธุก่อนค่ะเกล อ่ะให้นางให้นางสาธุข้างเดียว
ยี่สิบนะคะพี่พี่น้องๆยี่สิบ
อ่าไม่กิน
เขย่าเขย่าลูกเขย่า
พี่ชม เปิดตัวโอจูสกับน้ำที่
เขย่าออกมา
ป้าก็ทำไมไม่
พี่ชมคิดเองอีกหนึ่งสูตร
มาแล้ว
รสชาติใหม่ ประกบไม่ช่วยเลยอ่ะ ประกบเป็น พี อาร์ งานนะประกบไม่ช่วยหนูเลยเนี่ย
ประกบบอกแล้วประกบมาบอกแล้ว
อ่ะ
อ่ะน้องเกลอ่ะสรุปน้องเกลป้าเป็นเป็นป้าเป็นอะไรคะ
เนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมรสชาติใหม่ของพี่ชม
น้องเกลปั้นเป็นอะไร
เป็นอะไร
กันค่ะวันที่
คะ
คะเป็นอะไรคะ
ยี่สิบ
สปาเกตตี้ค่
ทำเอง
สปาเกตตี้
ะสปาเกต
อ่ะพี่ขอ
กราบขอบคุณพ่อพี่
อ่ะพี่ขอหนึ่งชามสปาเกตตี้
เธอ
อ่าหนึ่งชาม
เธออยู่ช่องอะไร
อ่า
สวยมาก
มีเส้นยาวระวังพันคอนะลูก
แล้วใครช่องเก้าอ่ะ
เซฟ
อ่ายาวไปถึงไอ้นี่แล้วจ้า
คนไหนอ่ะ
น้องเซฟน้องเซฟ
ราชดำเนิน
เบียร์ด้วยป่ะเบียร์อยู่ช่องเก้าป่ะ
อ่า
เบียร์อยู่กับฉัน
อ่ะจ้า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 
เบียร์อยู่
อ๋อเพราะว่าหวาเขาขอของรางวัล
อ่ะเก็บอ่ะเก็บจ้าเก็บอ่ะเก็บอ่ะ
เดี๋ยวคุณแม่เก็บให้ดีไหม
พี่ชมหนึ่งอันไปให้เด็กอ่ะแล้วพี่ชมก็ถามว่าเป็นมูลนิธิอะไรอะไรเงี้ยบอกให้หวาหวาส่งมาให้พี่หน่อยได้ไหม
ไม่โอเค จะเก็บเอง โอเค โอ
เพราะพี่
อ่
เค
ชมเขาจะได้รู้ว่าต้องเตรียมอะไรยังไง
า อ่ะ
เกลรอ
อ่ะโอเคค่ะน้องยืนมองกลางค่ะสวยๆเร็วสกูตเตอร์รออยู่เร็ว
อ่ะ
โอ้ย
เร็วสกูตเตอร์รออยู่เร็วเดี๋ยวร้านปิด
อ่ะ สวัสดีหนึ่งทีละไปสู่ละอ่า
พี่ไอเป็นลมแล้วชีพจรไม่แข็ง
สวัสดีแล้วก็ยิ้มหวานหนึ่งทีค่ะ
พี่ไอเขาดูแลยิ่งกว่า
เออ
อ่ะ bye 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 บอกลามือพี่พี่สื่อมวลชน
บอกมือลา
น้องเกลตรงนู้นมีอะไรอะคะน้องเกล
ตรงนั้นไม่ได้
สินค่ะ
เกล
เดี๋ยวไอ้เก็บให้ดูกูก่อนดูกูก่อนไอ้เก็บให้
สินค่ะ
ปุ๊นู่นนู่นปุ๊เร็วเร็วปุ๊
อ่า
โอเค
ปุ๊ปุ๊แล้วปุ๊ไปแล้ว
อ่า
อ่ะ
เกลไปไหวอะ
เก่งมากค่ะเบบี
ประกบพูดเร็วประกบช่วยหนูหน่อย
แบ่งประเด็นไว้ให้เผื่อวันที่ยี่สิบด้วยว่ะ
แย่ละถุงมือบาลองเซียก้าแม่
เรามาชิมน้ำรสชาติใหม่ของพี่ชมกัน อร่อย
ติดสลาม
เอาไปเอาไปเอาอันนี้แม่แม่แม่ทำเมนูออกพันกับมือแม่แล้ว
ต
แม่อย่าลืมอีย่าลืมไมค์เขาได้นะแม่
ตีต้องพอแล้วเพื่อน
แม่พูดเลยแม่
ตอนนี้มาดูหลานก่อนตอนนี้ไปกับแม่หมดแล้ว
โอ๊ยไปพี่เจมส์นี่หว่า
ค่ะ
เออ
นะ